เอาอยู่ของหนูก็ได้ค่ะเนี่ย
อ่าเมืองเด้อ
อืม
ถ้ามันตีลังกาลงหา
เออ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 
มันสิถึกหายนะ
ซื้อใหม่ไง
ซื้อไหม
มันไม่ใช่ลงพื้นนะมันลงเลยนะ
น้ำปลาสิพวกเสนาผู้ใดแล้วคันตีลังกาลงนั้น
อืม
มัน มันกำลังไหล
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ กินให้พ่อพ่อแม่แม่ดู
กินข้าวอยู่เด้อวันนี้
บ่มีคลิปลงสองเนาะ
แม่น อันนี้ให้ยัง
คอลเซ็นเตอร์บ่
เหมือน
มื้อนี้สอดแจ้ง
เหมือนเพิ่งทำเมื่อวานนี้
ที่สาม
เหรอ
อืม
อือฮึน่าจะจ้ะ
เสร็จแล้ว
มีสีขาวมาด้วย แต่สีขาวนานาเขาแจกตอนทางทางที่ญี่ปุ่น
ยังหัวแห้งมื้อนั้นอุตส่าห์บอกพี่สุใจว่าหนูไม่เป็นไข้หรอกมื้อต่อมา
รู้ทีรัตนาพรไม่มีรู้ทีก็ชื่อ
มือต่อมาไข่แตกครูบอกว่าบ่เป็นไข่
อืมบ่น่าเว้าเลย
เพิ่นเอาเงินบ่นี่เป็นสองรอบละลูกไว้นี่มัน
แต่ดีนะเป็นไม่นาน แต่ว่าพี่น่ะเป็นนานมาก
ยาดี ยาแห้ง ยาสุดเนาะกินสุดเดียว กินแล้วนอน
เก็บตังค์จ้า
เอ้า
เราคือกินก่อน เราคือ
แย่เลยพ่อโอ้ย รวมรวม เดี๋ยวรวมโค้กสองแก้วแม่ โอ้ย ของพ่อ
พี่แฮกเกอร์
ของถ้วยใช่ไหม
ล่าสุดปีเตอร์เบลอ
ของถ้วยอะไรนะเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยหกสิบใจดีน้องเงินฮัลโหล
เมื่อคืนพวกเธอแบบสวย
เออ
ชุดแดงพวกเธอสวยมากเลยอ่ะแบบภูมิใจ
เอาลืมไปว่าแบงค์พันไป
อ้าว
นั่นน่ะเนาะ
ชุดไหน
ชุดแดง
อ๋อมือขึ้นไหนบอก
แต่ว่าแต่ว่าแบงค์พันหายไปไหนหมด
อืม
เสียดายไม่ได้ถ่ายรูปเลยมีแต่ถ่ายเองไม่สวยอะ
มันแบบแนมไปเนาะที่แรก
มีเทปใส่ไหม มีเทปใส่ติดตัวมาไหม
ไม่มีค่ะ
ปกติพวกเธอสิใส่สีอันนั้น
เอา
สีขาว
มาโลเจอกันหลังเวที
มาที่นี่มองไป
ค่ะ
พี่เอ้าเห็นพี่เอ็มใส่สีแดง ก็เลยลุ้นสุดพี่สู้ใจสุดพี่สู้ใจโคตรแซ่บแม่งเลย
จริงๆมันเป็นชุดพี่ป๊อปนั่นน่ะยืมมาใส่
จะสวยมาก
นี่แหละกับอีสานนี่แหละ ชุดแดงพี่มาแล้ว
อืม
วันที่สิบนี่แหละ
หล่อ
รอเลย
ถ่ายรูปไว้หน่อยสิเวลานั้นน่ะ หมู่บ้านจนได้ทุห้องห้องท่วงแล้วเนาะเราฝ่าวยาง สวยมาก
เปล่าแห้งแล่นขึ้นเพลงสปอนเซอร์เกือบบ่ทัน
หวัดดี เฮ็ดหยังกิน
กินข้าวยังตะหลิว
เสือลิง มึงกินข้าวแล้วบ่ถามว่ากินข้าวหรือยังคือยิงไทยอันนี้
เห็นบ่นั่นเต็มไม้เต็มมืออยู่
รวยเนาะมันใส่ตุ๊กตาพอเฮ้ยมัวถ้าฉันยิงให้เธอแต่ที่แรกนะเธอได้ละเด้อีหลี
บ่
แต่ฉันทำฟอร์มซื้อๆเขายืนอยู่หัน
บักฟิล์มกำลังไปยิงอยู่บักฟิล์มกับไอ้กด
เบิ่ง ได้ญ้อนหยก
ยืนจักลูกก็ฮือยืนยิงอันสามสิบลูกยืนยิงบ่ได้
โอ๊ยหลาย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
พอลูก
ลงอยู่สองลูก
ฝากไว้แค่นี้นะคะพบกันไว้ในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนูในเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูเพลงหัวใจบั้งไฟแสน cover ของหนูในเด้อค่ะ ในช่องสาวน้อยระเบิดอินดี้เรคคอร์ดนะคะเข้าไปฟังกดไลค์กดแชร์ให้หนูนำแหน่เด้อ
จะถึงหนึ่งแสนแล้ว
หนึ่งแสนแน่ ๆ วันนี้แหละ
พี่น้องคะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มานั่งเบิ่งหนูกินข้าวซื่อซื่อเดี๋ยวหน่อยก็สิหา
มากินข้าวให้เพื่อนดู
แนวกิน เฮ้ย ลิขสิทธิ์ไหม
ไม่
เอาล่ะเด้อแต่ละคน
อีเพิ่นนี่
ไม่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 ดีค่ะสิ
อืม
คิดตังค์หน่อยค่ะ
อุ๊ยรอหน่อย
น้ำสองขวดเด้อจอย
หาเนี่ย
จ้า
จ้าพาหนูไปเมืองเสือนำบ่มีเสือใส่หรอก เสื้อสีขาวหนูเป็นสีอันนั้นเบิดละตกสีเบิด
เดี๋ยวกลับบ้านแพงจะหาเสื้อผ้ามาให้เสื้อผ้าพี่เยอะมากครับ
กะตังไปไหน ป๊าดมื้อนี้ใช้เงินหลายแรงเลย ผีบ้า ก็เลยสิบ่ได้ซื้อของขวัญให้เจ้าของ
ซื้อได้ซื้อแน่นอน
ซื้ออะไรอะ
มันก็เลยสิเบิดก่อน ฮะ
ซื้ออะไรเหรอ
ซื้อสร้อย จัก จักครึ่ง
ถ้าสิซื้อเครื่องอะ คือบ่ซื้อบาทไปเลยวะ
เอ้า มีก็ มีก็จั่งเพิ่มตั่วเนาะไผมันสิมี
เก็บตังค์ เก็บตังค์รอซื้อสลึงหนึ่งส่วนสลึงมันซื้อหน่อยโพดมันสิขาดไว
เงิน นี่ อืมบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เครื่องมันขาดเดะเธอ
บ่ได้
นอกจากเธอจะโอนไว้นำแม่
บ่ได้ คันบ่ซื้อก็คือเบิด
เอามาพี่สิเมียนให้
เอาแล้ว
เอาแหละ
อืม
ไม่ได้ ถ้าไม่ซื้อมันก็คือหมด ก็นี่แหละ ก็ซื้อไปก่อน
ผู้เขียนจักบาท
ก็อยากได้แบบนี้ แบบนี้เลย ลายแบบนี้เลย
สวย
เขาพากันหลับตอนใดฮึ
บ่ายสามกว่า
ฝันว่าย่ามาหา ฝันคือจั่งเว้านำเลาเนี่ยเป็นตุเป็นตะเลย คือจั่งเพิ่นมาลาเรานี่แหม
ย่าบ่สำบายบ่
อั่น ย่าหนูเสียมื้อเช้านี้
อืม
แล้วก็หลับแล้วก็ฝันว่าเลามาหา คิดฮอดเลาอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆพี่เปา
ฮะ
อร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยค่ะ
เออ ก็สั่งใหม่ พีชก๋วยเตี๋ยว ผู้ได้เกิด
ไปเล่นสไลเดอร์มา
พีชก๋วยเตี๋ยว
ดีนะคะ ป๊าดบรรย บรรยากาศดีแรงอะมื้อนี้ แบบวิวดี
อ๋อวันวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวา ที่อยู่อันนั่นน่ะ วันเกิดเลยบอมือหมายถึงว่ามืองานนะมืองานอยู่บ้านบักฟิน
มัน นี่หนู
เอาเส้นมีด้วยจ้า
เกิดสิบเมษา
มีขาวเนื้อค่ะแม่กูอยากกินตั้งนานแล้วก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานี่
เออจมไม่ได้นอกก็อยากกิน
จมมันนี่ก็จมก็อยากกินอ่า
เก้าหมื่นสามแล้ว แสนแตกแน่ ๆ เลย
โอ้ยเขาแสนแล้วจ้ะหนูทั้งหลังบ้าน
นี่แค่ บ่ได้นอนย้อนอันไลฟ์บ่คอมเมนต์แล้ว
เอาผู้ใดเบิ่งลูกสาวเนี่ยเด้อนี่นี่นี่
ฮะ
นี
เป็นหลาย
่
ถ่ายรูป
ดีค่ะ ได้ค่ะ พิมพ์แล้วเหรอ
เบิ่งให้อยู่อยู่รอบหนึ่งเพราะว่าหัวกระตื่นวัดถ้าไปวัดหลวงพ่อกลวยมา
มีเพลงใหม่ออก
วัดหลวงพ่อกลวยแหม
ฟังอยู่
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ฟังแต่ teaser แล้ว
แล้วจกปิงปอง
เออ
เพราะว่าแล้วมันต้องเพราะเพราะว่าเสียง
เจ็ดจกเอาโจกเลขเจ็ดได้สองเจ็ดติดกัน
นี
ฟัง่ เต็ม
นะคะ
ตอนนี้กำลังลุ้นแสนอยู่ค่ะเก้าหมื่นสามแล้ว
ถึงถึงถึง
เมี เอาเก้านาทีแล้วตัวนี้
ไม่ติดมาแรงเนาะเสียดาย
เต็ม
มันต้องแฮชแท็กแม่นบ่
พี่น้องคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะบ่มีหยังหลายดอก ขอถ่ายปกไว้
บ๊ายบาย
ก็ตัดผมมาพอกระตัด
ถ่ายปกอยู่ ไม่ได้ถ่ายปกเลยก็บ๊ายบาย